กดละได้ดิ
เออไปเลย ซุ่มเป็นบ่ เห็ดเป็นอยู่บ่ เห็นว่าวาวเห็นบ่
เห็น
เออ อ้อน อืมตีลังกาลงแล้ว เฮ้ยบ่ลงเว้ย <laughs> บ่มีลมยังสิอยู่อยู่เนาะลงมาเถอะข้านเอาลง ลงเลยลงใส่ดินรถ ลงบ่เอาตรงนั้น รอดบ่รอด
รอดอยู่ดอก
รอดบ่รอดตรงนั้นบ่ไหวแล้วนั่น ลงแล้ว <laughs> เอาจนวินาทีสุดท้าย สู่จนบ่มีแรงลม <laughs> ลงแล้วนั่นน่ะ
ปัง
เป็นไง ไปไปเอาดวงนั้นมาหำ
พ่อเราอ่ะ
พอแล้ว